เอาแล้วนะทุกคน ยังไม่มีคนได้นะครับ พายอนมุมที่ได้ของแรตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยแหละครับ ตรงที่ผมได้เสือเลย ต้องใช้เมาส์คลิกเหรอ เอาเลย กดเลย F1 เนี่ยแหละนะครับ ไป ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4มาแล้วครับ ใบที่4 Costume Blinking Eye นะครับ ใบที่5 Hat นะครับอาจจะทุกคนดูตรงนี้เนี่ย มาแล้ว1มาแล้ว1เกลือเหมือนเพื่อนๆ ใบที่6นะครับ ใบที่7นะครับ Hat ออกมารัวๆนะครับ ใบที่8นะครับ ใบที่9ยังไงยังเงียบอยู่ ใบที่10นะครับ พายอนเริ่มเงียบแล้วทุกคน ใบที่10นะครับ11โอ้โหเริ่มเงียบแล้วว่ะ12นะครับ เงียบอย่างนี้คือน่าจะได้ปะ13 โคตรเงียบเลยว่ะ14ไอห่า15 16ขอรัวสัก10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไอห่าเอ้ยดูดิ2ชิ้นเองว่ะทุกคน ไปพรดีกว่าวะ เปลี่ยนที่10ชิ้นก็ยังมีโอกาสนะครับ แม่งไข่ใบละ150นะทุกคน อันนี้ผมบอกก่อนนะ มันไม่ได้แบบไข่ใบละ40บาทที่แบบจะรัวยิกได้นะทุกคน มันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจอยู่ ได้มา2ชิ้นเองครับ600บาทคืนทุนอมอก็ได้อมอ เปิดใน PP เหรอ เอามอดีกว่าอะเปิดตรงที่เขาได้ออร่าดินกันเยอะๆแล้วตรงเนี้ย โอ้โหตรงนี้แม่งแบบออร่าดินอย่างออกง่ายนะครับ ขอออร่าดินเถอะเพื่อนๆ ไปต่อนะครับ อีก10 10 9 8โอ้โหยังเงียบเลยว่ะ7 6 5 4ขอสักทีเถอะ Con of Earth ปึ๊บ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 โอ้โห เรียบร้อยทุกคน ตามสภาพ <laughs> เดี๋ยวไปย่อยเดี๋ยวไปย่อย ผมจะเอานี่ไปเก็บนะ แล้วเดี๋ยวค่อยที่เหลือไปย่อย ย่อยหมดเลยปะพลังไอห่าจงสถิตที่ไว้ <laughs> โอ้โห แม่งโคตรย่อยยับเลยว่ะทุกคน ไม่มีแม้กระทั่งไอคอร์สไอ้นั่นน่ะ คอร์สไซย่าก็ไม่มานะครับ ไม่ต้องถึงคอร์สดินหรอกทุกคน คอร์สไซย่ายังไม่มาเลย อยากเปิดต่อว่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับ ใส่40ใบแล้วก็เจอกันเก็บเลเวลต่อเลยสวัสดีคุณประโยชน์ด้วยนะครับ Idol Fake ไม่ติดคุกหรอ นี่ไงยืนอยู่ตรงนี้ไง Idol Fake ยืนอยู่ตรงนี้ไง สวัสดีชาวโลกสวัสดีคุณประโยชน์ด้วยนะครับ บุตรแห่ง GT ต้องมาแล้ว คือตอนนั้นนะผมมาเคยเปิดอยู่ได้เสือก็ประมาณ5ฟองสุดท้ายอ่ะ จริงนะ5ฟองสุดท้ายจริง แต่อันนี้ผมก็ใส่เหมือนกันใส่4ฟองเลยคือส่วนมากเวลาผมได้ ผมจะได้แบบ กดจังหวะที่มันรัว กดแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะผมไม่เคยได้เลยนะ ตั้งแต่สมัยเซิร์ฟเวอร์คลาส3แล้ว อ่ะขาดอีก5ไลค์นะครับขาดอีก5ไลค์ สวัสดีคุณนนท์ด้วยนะครับ Nighthawk work ไหมอ๋อ ก็เล่นเพียสได้อยู่นะครับเพียสเรดิกเพียสอะไรพวกเนี้ยนะครับ พอได้ แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ Crusader มาแรงป่ะ เล่น Crusader ดีกว่าป่ะครับ <laughs> มาเป็นประกันตัวออกมาแล้ว อ่ะ พร้อมนะทุกคน อีก5ไลค์ทุกคน เออ ถึงแล้ว โอเค มันเพิ่งอัปเดตนะครับ อ่ะ 3 2 1 ไป รัวๆ มา รัวๆ โอ้โห ทำไมมันบัตรเร็ว <laughs> ไอห่าเออ ไม่ต้องลุ้นแล้วว่ะ เฮ้ย หายากมากจริงว่ะทุกคน เรียบร้อย ยับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปย่อยดีกว่า เออ มันได้ยากจริงว่ะทุกคน